ครับสวัสดีครับผมตองนะครับ วันนี้ก็พามาพบกับรายการใหม่จาก I am Legend นะครับ ก็คือ Legend Story นะครับ เรื่องราวตำนานเกี่ยวกับฟุตบอลต่างๆ ทั่วทุกมุมโลกนะครับ มีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ Legend Story เรื่องแรกนะครับลิเวอร์พูลนะครับเป็นหนึ่งใน 2 ทีมนะครับ ตั้งแต่มีฟุตบอลดิวิชั่น 1 เดิมของอังกฤษนะครับ ที่ก่อตั้งมาเพียงแค่ 8 ปี แล้วได้แชมป์เลยนะครับ ซึ่งเป็นการได้แชมป์ที่รวดเร็วที่สุดเลยนะครับ ทีมแรกเนี่ยก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมที่ 2 ก็คือลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ เดิมทีเนี่ยเจ้าของทีมของลิเวอร์พูลนะครับก็คือจอห์นโฮลดิ้งนะครับเขาเป็นนักธุรกิจอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับเขาก็มาสร้างสนามบอลเนาะอยู่ที่ท่าเรือนะครับ สร้างแอนฟิลด์สร้างสร้างสร้างให้เอเวอร์ตันมาเช่านะครับ แล้วเอเวอร์ตันก็เช่า มีคนดูมีคนดูนะครับ เจ้าตัวก็เลยอ้าวโอเคขึ้นค่าตั๋วค่าสนามซะหน่อยนะครับเอเวอร์ตันบอกไม่เอาเว้ยอัวไม่เช่าแล้วนะครับ ก็เลยออกไปสร้างกูดิสันพาร์คนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ และจอห์นโฮลดิ้งก็เลยบอกเอองั้นกูทำทีมฟุตบอลเองดีกว่านะครับ ก็เลยก่อตั้งเป็นสโมสรลิเวอร์พูลขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ 8 ฤดูกาลนะครับ คว้าแชมป์ลีกได้เลยนะครับ ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ Legend Story เรื่องที่ 2 นะครับ สโมสรเชฟฟิลด์ FC นะครับ คือสโมสรฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งมีอายุถึงวันนี้นะครับ 166 ปีนะครับผม สโมสรเนี่ยก่อตั้งในวันที่ 24 ตุลาคมนะครับ คริสตศักราชที่ 1857 นะครับ โอ้โห ก็คือทีมที่อายุมากที่สุดยาวนานที่สุดในโลกนะครับ และยังอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในลีกล่างของ Division Northern Premier League นะครับ East Division นะครับ ที่เกาะอังกฤษนะครับ โอ้โห ยาวนานแก่มากๆเลยนะครับ ประมาณสัก 3 ชั่วอายุคนได้นะครับ Legend Story เรื่องที่ 3 นะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับ รวมถึงผมด้วยก็เข้าใจผิดนะครับ พวกเราเคยได้ยินทีมนี้ไหมครับ Sporting Lisbon ใช่ไหม Sporting Lisbon คือทีมใหญ่นะครับ ทีมเก่าของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ และก็ซูเปอร์สตาร์อีกหลายหลายคนนะครับฮะไม่ได้ชื่อ Sporting Lisbon นะครับ นั่นเป็นเพียงแค่ฉายาที่นักข่าวอังกฤษหรือสื่อต่างๆเนี่ยนำไปใช้เรียกนะครับ เพราะชื่อเต็มมันยาวมากนะครับ เขาก็เลยSporting Lisbon แล้วกัน
Okay.
นะครับ จนมาเข้าหูเรานะครับ ตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ซึมซับว่าทีมนี่แม่งชื่อ Sporting Lisbon นะครับ ซึ่งชื่อจริงนะครับของทีมนี้ก็คือ Sporting Club de Portugal นะครับ หรือ Sporting Club นะครับเป็นชื่อย่อนะครับ จนขนาดที่แฟนบอลของ Sporting Club เนี่ยมาประท้วงเลยนะครับในปี 2016 ครับมาชูป้ายนะครับ ชูป้าย not Sporting Lisbon not Sporting Lisbon นะครับ ทีมของพวกเขาไม่ใช่ Sporting Lisbon นะครับ ทีมของพวกเขาคือ Sporting เดอะโปรตุเกสนะครับขนาดเรียกมันยังยาวเลยเอาจริงๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ให้เกียรตินะครับก็ไปเปลี่ยนไปใช้เป็น Sporting Club แล้วกันนะครับเรียกง่ายดี Legend Story เรื่องที่ 4 นะครับโอ้โหเรื่องนี้ก็ใครๆก็คงต้องจำกันได้นะครับจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของเรือใบสีฟ้านะครับถ้าเป็นแฟนเรือใบสีฟ้าเช่นคุณนะครับต้องจำได้เลย 93.20 นะครับไอ้คืออะไรครับ 93.20 เนี่ยคือเหตุการณ์ที่ให้แมนซิตี้ได้แชมป์นะครับแล้วก็คงความยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือเหตุการณ์ที่เซกิโอ อาเกโรนะครับหรือกุนนะครับยิงเข้าไปนะครับแต่สถิติมันมากกว่านั้นนะครับคนที่ทำให้แมนซิตี้เนี่ยพังอาจขึ้นมานะครับก็ไม่ใช่กุลที่ยิงประตูนะครับแต่คือมาริโอบาโลเตลลี่ต่างหาก <laughs> สถิติที่น่าสนใจก็คือบาโลเตลลี่นะครับไม่เคยแอสซิสต์ให้เพื่อนเลยนะครับทั้งฤดูกาลคือ 0 0 0 0 ไม่เคยส่งให้ใครเลยนะครับแต่มาส่งลูกนี้นะครับให้กุนอาเกโรยิงเข้าไปนะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ในปี 2011-2012 เฉยเลยนะครับนี่ก็คือจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของแมนซิตี้นะครับที่ชายคนนี้ที่เป็นตำนานนะครับคือมาริโอบาโลเตลลี่ <laughs> นี่ก็เป็น Legend Story ที่เล่าขำๆกันนะครับก็เป็นที่ถกเถียงพูดคุยกันครับว่าถ้าไม่มีบาโลวันนั้นนะครับก็ไม่มีแมนซิตี้ที่ยิ่งใหญ่ยาวนานมาถึงทุกวันนี้นะครับ Legend Story เรื่องที่ 5 นะครับเรื่องนี้หลายๆคนอยากรู้นะครับว่าถ้วยที่เลโอเนลเมสซี่ถือนะครับถ้วยฟุตบอลเวิลด์คัพเนี่ยมันราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับจากสถิตินะครับบ่งบอกไว้ว่านี่คือถ้วยกีฬานะครับนานาชาติที่มูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะครับย้ำนะครับว่านานาชาตินะครับราคาสูงถึง20ล้านดอลลาร์นะครับหรือค่าเงินตอนนี้ประมาณ699ล้านบาทนะครับโอ้โหถ้วยที่เมสซี่ถือเนี่ยนะ699ล้านบาทนะครับโอ้ my god <laughs> Legend Story รู้หรือเปล่านะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นสถิติของฤดูกาลที่แล้วนะครับมีชายคนหนึ่งนะครับที่ลงเล่นมากที่สุดในยุโรปนะครับก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับนี่คือคนเดียวนะครับที่ลงมากกว่า 6,000 นาทีนะครับแล้วก็ลงเล่น 70 นัดนะครับตลอดทั้งฤดูกาล 2022-23 นะครับโอ้โหโคตรแบกโคตรอึดโคตรทนนะครับนี่คือแบกทำทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ Legend Story Manchester City เมื่อย้อนกลับไปเนี่ยสมัยก่อนเลยนะครับก็ไม่นานนะครับประมาณปี 2006 ถึง 2007 เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ไก่มากนะครับแล้วก็ไม่มีสตาร์ไม่มีอะไรเลยแม้จะมีสตาร์แวะเวียนเข้ามาบ้างนะครับแต่จะเป็นแค่คน2คนเป็นผู้เล่นเกรด B เกรด C ทั้งนั้นเท่านั้นเองนะครับปี 2006-2007 เนี่ยแมนซิตี้ยิงทั้งฤดูกาลนะครับยิงได้แค่10ประตูเท่านั้นนะครับยิงใครไม่ได้เลยนะครับจนมาถึงตอนนี้ที่มีเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ KDB ฟิลโฟเดนนะครับทำประตูได้เป็น100ลูกต่อฤดูกาลนะครับนี่ครับก่อนที่จะพังงาดนะครับต้องมีวันที่บอบบางบอบช้ำนะครับเพราะฉะนั้นแฟนทีมเล็กนะครับหรือแฟนทีมที่ผลงานไม่ดีนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับมันต้องมีวันของเราแน่นอนนะครับ Legend Story นะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องนี้ก็แว่วๆมานะครับไม่รู้ว่าจะบอกทำไมนะครับแต่ว่าก็อยากบอกเหมือนกันนะครับเพราะว่าจินตนาการมันจะได้ดูดุเดือดนะครับสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ไปอยู่ที่ไหนก็เป็นดาวซัลโวนะครับไม่ว่าจะออสเตรียบุนเดสลีกาหรือบุนเดสลีกาเยอรมันละครับแล้วก็บอกว่าโอ้ยสองลีกนั้นมันลีกบอทนะครับไหนลองย้ายมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษสิมาอังกฤษก็ยิงกระจุยกระจายนะครับผู้รักษาประตูบ่นกันชิบหายเลยครับว่าเด็กบ้านี่เด็กปีศาจนะครับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เนี่ยสามารถเล่นให้ทีมชาติอังกฤษได้นะครับเนื่องจากเกิดที่ประเทศอังกฤษนะครับสมัยก่อนเนี่ยพ่อเขานะครับอิงเก้ฮาแลนด์นะครับเคยมาค้าแข้งให้อังกฤษกับหลายสโมสรนะครับเคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับก็ช่วงนั้นก็ได้คลอดเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับแล้วก็สามารถเลือกสัญชาติอังกฤษได้นะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยด้วยความที่คุ้นเคยนะครับว่าหลังจากพ่อแขวนสตั๊ดแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านนะครับกลับไปอยู่ที่นอร์เวย์นะครับก็คุ้นเคยนะครับแล้วก็เป็นเด็กฝึกหัดของทีมโมนะครับแล้วก็โอเคเลือกตามเพื่อนนะครับก็คือนอร์เวย์นั่นแหละครับเพราะว่ามีความผูกพันมากกว่าแต่เราลองคิดกลับกันดูนะครับว่าถ้าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มันมาอยู่อังกฤษเนี่ยทีมชาติอังกฤษเนี่ยอาจจะไปถึงแชมป์โลกนะครับในรายการเมเจอร์ใหญ่อาจจะเป็นถึงแชมป์ยูโรก็ได้นะครับคิดดูว่ามีฮาแลนด์นะครับมีจูดเบลลิงแฮมมีแฮร์รี่เคนโอ้โหมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อังกฤษเนี่ยโหดแน่นอนนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับอังกฤษกับนอร์เวย์ก็ยังไม่ไปถึงฝั่งฝันนั้นนะครับก็พูดเฉยๆนะครับว่าถ้ามันเรื่องอังกฤษมูลค่าการตลาดมันคงเดือดกว่านี้นะครับก็จากค่าตัว 50-70 ล้านเนี่ยมันคงจะเป็น300ล้านปอนด์ก็ได้นะครับเพราะว่านักเตะอังกฤษค่าตัวอย่างนี้นะครับนักเตะฝีเท้าเดียวกันที่เป็นคนอิตาลีราคาเท่านี้นะครับมันประหลาดมากเลยแม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหามาพูดคุยเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องราวของ Legend Story นะครับเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมานะครับก็เล่าให้ฟังสนุกสนานนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนะครับหรือเรื่องราวเนี่ยที่ถ้ามันผิดเพี้ยนไปนะครับอย่างเช่นฮาแลนด์เลือกให้อังกฤษเนี่ยมันจะมีตำนานบทใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าหากชอบใจก็ฝากแชร์นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วเราก็ฝากช่องทางติดตามทุกช่องทางเช่นเคยนะครับนี่เลยนะครับก็มีทั้ง Twitter Instagram นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ TikTok เนี่ยก็จะลงข่าวนะครับ ข่าวสั้นนะครับ ว่าใครย้ายทีมบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับที่ TikTok นะ แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็ลงข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หรือจะคุยกับเราตรงเลยนะครับที่ Line แอดนะครับแอดตรงตัวเลยนะครับ @iamlegend นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากรายการใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ Legend Story จาก I am Legend นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดซับแล้วก็คอมเมนต์นะครับ กราบสวัสดีครับ